ในสภาพการจราจรที่ทัศนวิสัยมองเห็นได้ไม่ชัดเจน มีสิ่งบดบังสายตา คุณแน่ใจว่าปลอดภัยแค่ไหนในขณะเลี้ยว บริเวณทางร่วมทางแยก หรือที่กลับรถ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณไม่ระมัดระวัง รถยนต์ขนาดใหญ่จะเลี้ยว หรือจะกลับรถต้องตีวงกว้าง ควรหยุดหรือชะลอความเร็ว มองหลังมองหน้าซ้ายขวา ให้มั่นใจว่าปลอดภัย ไม่มีรถสวนมา หรือกำลังจะแซง รถตามหลังต้องใส่ใจสัญญาณไฟจากรถคันหน้า ว่าจะหยุดหรือจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย มอเตอร์ไซค์วิ่งเลนขวาผิดกฎหมาย อาจเกิดอันตรายได้โดยง่าย ใช้รถใช้ถนนต้องรู้กฎจราจร มีมารยาทในการขับขี่ ที่ว่างข้างหน้ายังไม่มี ไม่ควรล้ำเข้าไป ดูให้มั่นใจว่าปลอดภัยทุกครั้งที่ออกรถ เพิ่มความปลอดภัยแก่ชีวิต ด้วยการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง สร้างวินัยแก่ตนเองตลอดเวลา
ใช้รถใช้ถนน ทุกคนจงอย่าประมาท แม้นเกิดพลังพลาดอาจตายได้ทุกเวลา จงปลอดภัยไว้ก่อน ยามจรต้องมองซ้ายขวา ปลอดภัยเอาไว้ดีกว่าชีวิตมีค่ากว่าการร้อนใจ
เกิดมาเป็นคน ชีวิตตนต้องสงวนเอาไว้ ยากเย็นเข็นใจ อย่างไรก็ยังไม่สาย ชีวิตยังไม่สิ้น ย่อมบินไปสู่สบาย ถ้าชีวิตวอดวาย ความตายจะทำลายสิ้นเลย
ใช้รถใช้ถนน ทุกคนจงอย่าประมาท แม้นเกิดพลังพลาดอาจตายได้ทุกเวลา จงปลอดภัยไว้ก่อน ยามจรต้องมองซ้ายขวา ปลอดภัยเอาไว้ดีกว่าชีวิตมีค่ากว่าการร้อนใจ
อย่าเดินตามใจ มีพ้องภัยทั่วถนนทุกสาย ข้ามทางมาลายอย่ามัวกรีดกรายชักช้า ขับรถจงอย่าเบ่งอย่าเร่งไปดับชีวาโน่นนรกโทษมา คอยพาให้วิญญาลงไป
ใช้รถใช้ถนน ทุกคนจงอย่าประมาท แม้นเกิดพลังพลาดอาจตายได้ทุกเวลา จงปลอดภัยไว้ก่อน ยามจรต้องมองซ้ายขวา ปลอดภัยเอาไว้ดีกว่าชีวิตมีค่ากว่าการร้อนใจ